ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์ค้าขายออนไลน์แล้วจะรุ่ง
นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 ดาวมฤตยูโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะ ของชาวราศีกรกฎ ก็แปลว่าราศีกรกฎต้องมีการคิดใหม่ทำใหม่เปลี่ยนแปลงเรื่องการงานเมื่อดวงชะตาชาวราศีกรกฎกำลังจะถูกราหูโคจรทับเรือนชะตา แปลว่าเป็นจุดเปลี่ยนในรอบ 18 ปีนับตั้งแต่ประมาณ 4 สิงหาคมเป็นต้นไปและในช่วงนี้แปลว่ามีเกณฑ์ดีก็คือดาวอังคารโคจรเข้าสู่เรือนการงานเจอดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวตัวแทนของไฮเทคเทคโนโลยีก็แปลว่าจะได้งานที่มั่นคงไปในรูปแบบของไฮเทคเทคโนโลยีหรือสื่อออนไลน์ที่กำลังมาแรงที่สุดค้าขายออนไลน์แล้วจะรุ่งเพราะฉะนั้นคุณอาจจะทำพร้อมกับทำงานประจำจากการที่หาผลิตภัณฑ์สินค้าและไม่หลอกลวงใครนี่คือจุดที่จะส่งผลถึงที่ให้ชาวราศีกรกฎนั้นรุ่งเรืองนับว่าเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่ชาวราศีกรกฎจะได้ประโยชน์จากทางนี้จึงขอให้เร่งและลุยให้เต็มที่แล้วหาโอกาสบูชาสักการะขอพรจากพญานาคราชจะได้เสริมให้เกิดเมตตามหานิยมและได้สมบัติพญานาคราชนะครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ค้าขายออนไลน์แล้วจะรุ่งได้แก่ชาวราศีกรกฎฟันธงครับ
ราศีใดในช่วงนี้จะได้โชคลาภจากคนสูงวัย
คนสูงวัยก็แปลว่าคนที่มีอายุมากกว่า มีวัยวุฒิมากกว่าประสบการณ์ที่มากกว่าแล้วเกื้อกูลทำให้เรามี โชคลาภหรือได้โชค ชัดเจนที่สุดครับชาวราศีตุลเพราะดาวเสาร์โคจรอยู่ในเรือนการเงินของชาวราศีตุลดาวเสาร์คือคนสูงวัยคนแก่ ไอเรือน ราศีพิจิกเนี่ยเป็นเรือนการเงินของชาวราศีตุลนะครับ ประกอบกับดาวอังคารก็เริ่มโคจรยกเข้าสู่ราศีเมษ เป็นเกษตราธิบดีเรานึกถึงสิ่งที่เป็นความสูงวัยด้วยปู่ศรีสุโธนคราชปีนี้คือปีแห่งพญานาคราชแล้วก็นำคนไหว้สักการะบูชาขอพรเพื่อเปิดดวงชะตาเพราะนั้นหาโอกาสไปสักการะปู่ศรีสุโธนคราชที่คำชะโนดและไปทำบุญที่วัดคำชะโนดร่วมบุญกฐินจะได้เป็นมหามงคลที่ให้บุญหนุนให้พญานาคราชให้พรให้มีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สูงวัยเรียกว่าปู่ศรีสุโธก็ได้ใครอยู่กรุงเทพก็ไปที่วัดเจ้าอามฝั่งธนบุรีครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้จะได้โชคจากคนสูงวัยได้แก่ชาวราศีตุลฟันธงครับ